พี่ FC ทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ผมซีไซแล้วนะครับวันนี้ผมก็ได้มากับน้องสองคนนะครับน้องกี้นะครับ นี่น้องกี้ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อน้องกี้นะครับผม
โอเคนี่ก็น้อง
สวัสดีครับ
น้องอะไรเอ่ย
น้องนันครับน้องนันฟรีเดนนะครับผม
น้องนานนะครับ
น้องฟรีเดนครับ
<laughs> โอเคไปตัดไม้กันดีกว่าครับ นี่นะครับ เหนื่อยไหมกี้
ไม่เท่าไรเนี่ย
ไม่เท่าไหร่นะ นี่ลำธารบ้านเรานะครับ นี่นะครับ ลงไปก็ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นยังไงวัยรุ่น
ชิวๆครับผม
ชิวๆนะโอเค ไปต่อ นี่ไงพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่พักผมแล้วนะครับ นี่น้องๆก็ตามมาข้างหลังครับ
ที่ว่าที่เรายังสร้างไม่เสร็จ
ใช่ที่เรายังสร้างกันไม่เสร็จที่ผมสร้างกับพวก พี่ๆเขายังไม่เสร็จนะครับ นี่นะไม้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ใบไม้ก็ร่วงเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อเติมให้มันเสร็จนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลงไปนั่งพักข้างล่างนู่นนะครับพี่ๆ ครับ นี่น้องก็มาถึงแล้วนะครับเราก็จะนั่งพักกันตรงนี้ก่อนสักพักนึงนะครับเราก็จะก่อไฟทำอะไรทิ้งไว้แล้วก็จะไปตัดไม้กันนะครับพี่ๆ พี่ FC นะครับเราจะไปตัดไม้กันแล้วก็ ตอนนี้ก็เรานั่งพักกันก่อน นี่น้องๆก็มาช่วยผมอีกแรงหนึ่งนะครับ
ป่านนี้เป็น
โอเคผมนั่งพักแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวไป
ผมเอานี่ก่อน โอ้ น้ำนี่เนี่ยไม่ถึงกระเป๋าพี่หรอ
ไม่ทำสไลเดอร์
ทำสไลเดอร์เลยเหรอ เดี๋ยวอีกสักเดือนสองเดือนก็มาทำ สไลเดอร์นะ
สไลเดอร์ไม้ไผ่
อ๋อแต่หน้าฝน
เนี่ยต้องมาขุดหลุม ตาไว้น้ำเลย
ตัดไม้ยก ระหว่างที่ผมนั่งพักเสร็จผมก็ได้เดินลงมาตัดไม้ที่นี่เลยนะครับทุกคน นี่นะครับน้องๆก็อยู่ด้านล่างนู่นนะครับ บนนู่นเลยนะครับ พี่
ครับผม
โอเคอ้าว ขึ้นไปบนต้นกอไผ่นู่นเลยนะครับ โอ้เมื่อกี้นี่ตัดไม้เก่งนะครับ นู่น มันก็ตัดไม้มันก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ เราก็จะลากแบกกลับไปที่ที่พักแล้วนะครับ เหนื่อยไหมวัยรุ่น
เหนื่อยครับ
อ๋อ
เออไม่เลยครับ แย่แล้วครับ
โอ้โห เหนื่อยไหมกี้ นี่นะพี่ๆครับ พี่ FC วันนี้ผมก็พาน้องๆมาเหนื่อยหน่อยนะครับ นี่ไม้ผมก็ตัดไว้3ผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ
เหนื่อยครับ
ผมคิดว่าน่าจะเหลือเฟือนะครับ
เหนื่อยมากเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะ ก่อไฟทำกับข้าวกินกันก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็ เที่ยงจะบ่ายแล้วนะครับ ที่พักที่เก่านะครับ เหนื่อยไหมกี้
ไม่เหนื่อยหน่อยนะพี่เหนื่อยมากเลยพี่
นี่นะครับ น้องกี้ก็ก่อไฟนะครับ น้องนันก็ไป เอาก้อนหินมาแล้วนะเขา
ไม่หนักเลย
จะมา ทำเตานะครับ นี่นะครับ ไฟเราก็เริ่มติดแล้วนะครับ กินข้าวเยอะไหม โอเคเอาไปเอาหมดนี่เลยนะ
ไก่ วางให้ก่อน ไก่วางให้
เนี่ยมาดูนะครับว่าวันนี้กับข้าวเราก็มีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็ไก่นะครับ ใส่น้ำมันแล้วนะครับ นี่ครับพ่อครัวผมนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
ใส่กระทะเหรอ
ฮะ
ใส่กระทะเหรอ
ตั้งน้ำนะ
ใช่เลย ใส่จานนะ
กี่ นี่
เอา น้ำมันหมดแล้วไม่มีละ
<laughs> โอ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ สะดุ้งเลยโชว์ มันจัด
หายใจหมดเลยครับ
นี่นะกับข้าวของเราสามคนก็ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็มาลอง
เดี๋ยวผมจะไปหาผัก
โอเคเองจะไปหาผักต้มผักใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพี่จะตำน้ำพริกรองั้น
น้อง
นี่กับข้าวเรา ครับ นี่นะครับเมื่อกี้น้องนันก็ไปเก็บผักตำลึงมานะครับเดี๋ยวเราจะต้มนะครับเดี๋ยวผมจะตำ น้ำพริกนะครับนี่ พริกของผมนะครับ
ชิมถึงจะน้ำพริก
นี่น้องล้างน้ำมาด้วยนะครับ นี่ก็น้องกิกกี้นะครับ
ยืนเก๊กอย่างเดียวเลยครับ
ฮะ
ยืนเก๊กอย่างเดียวเลยครับ
บอลเหนื่อยอยู่น้องกิกกี้ก็เหนื่อยนะ นี่ของผมก็สุกแล้วนะครับ นี่โคกบ้านๆนะครับ โคกธรรมชาตินะครับ ทำจากกระบอกไม้ไผ่นะครับ <laughs> อ้าว เรียบร้อยนะเรา3คนก็จะมาทานข้าวกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ เสร็จหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เรามาดูกับข้าวของเราวันนี้กันนะครับ วันนี้ก็ มีอะไรบ้างอ่ะ มีผัดมีต้มมีน้ำพริกผักนะครับ ข้าวสวยนะกินแค่นี้นะครับ มาลองกินดู พริกผัก
ยอดตำลึง
กินข้าวในป่ายังสนุกไหม
ไม่สนุก
ยอดอะไรนะ
ยอดตำลึง
อ๋อ
อร่อยดีกินข้าวในป่า สุดยอดครับ
ประมาณนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ต้องขึ้นลงเยอะ ต้องขึ้นลง
ว่ามีราคาไหม ว่ามีราคาไหม
เขาชอบด้วยสินะว่า น้ำตาลมัน น้ำตาลดำมันมีราคาไหม
เนี่ย
ของน้ำตาล
อีกกี้ครับ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับน้ำพริกเผ็ดมากครับ
มา คนทานข้าวนะครับ ข้าวนะเอาเยอะ นี่นะเราทั้ง3คนก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการนั่งพักกันนะครับทุกคน น้องกิกกี้ก็ขยันนะครับ เลื่อยไม้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่เราทั้ง3ก็เก็บ ข้าวของเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็จะแบกไม้นี่ขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ นี่ไม้ก็น่าจะพอประมาณอยู่นะครับทุกคน ไปกี้ไป ความนิ่ม วันนี้ก็เสร็จไปเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับพี่ๆเพราะน้องๆก็เหนื่อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะกลับไปพักกันนะครับ กลับไปนอนที่บ้านนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึงนะครับพี่ๆไปกลับบ้านกัน
เย้
เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับกันสองคนนะครับ มากับน้องนะครับ แต่ว่าวันนี้น้อง อะไรนะ น้องกี้ก็เขาไม่ได้มานะครับผมก็ทำกันสองคนเดี๋ยวจะต่อเติม รอบๆด้านที่เห็นนี่นะครับ พี่เพื่อนนะครับ
ต้องดันออกเลยเหรอ
ฮะ เอาออกเหรอ อ่ะ
พอละได้
อ่ะ
โอ้ย แข็งแล้ว มันสอน
โอเค โอเค
มันก็แข็ง
เอาละ
ไปมาเที่ยง มันหรอก นี่ ก่อนตัดแล้วก่อนแล้วที่ได้
เอา
หมดหมดเลย
เอ๊ะ
Every day, yeah.
นี่ดูกู
อืม
นี่นั่งเล็กเลย